พาไปหมอแลกินหมอว่าหมอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาก็เหลืองบ้า แปลกแปลก
แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัว พออีพี่ มึงอย่าทำอะไร ถึงมึงอีช่วยสักแต่ไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่แรงไอ้ร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก งานเรียบาน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจากงานแต่งงานที่ลานบวช
งานไรก็
งานแต่งงานที่ลานบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าล้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งล้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง พอเจ้ากูตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอ่านรบกันนะเองนะที่ล้านบ่าวกูแต่งงาน
ไอ้ร้อย
จริงมึงไปเฝ้าบ่อเจ้าในงานบวชกันนะ เนี่ยกูให้บัตรเลยจริง
ในบัตรเขียนว่าคืออะไรที่ เชิญรวมานบรรพชาชาปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
ที่การพิมพ์บัตรเนี่ย ใบเดียวของเรากูพิมพ์รวม อ่านเลยนะเวลา14 นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเก้าโบสถ์ ชัดจากนั้นนะให้เจ้าหนาเกตก็บอกเจ้าหนาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกับตุลนอ และจากนั้นเหตุการณ์เป้าผู้ไม่เกียรติ
เอ้า ก็อีปอย ไอ้หนูมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เกียรติแม่ที่เรามองกันที่ไร ป่ามา ที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่ลาวันที่ว่า ป่ามา โบบันเราก็ไม่ร้อย
คอย
โบประตวง
ไม่ร้อยเปลือ
ก็ ยางขึ้นโลลอยรัฐบาล รายละร่องปนะ
ยืดเดิม
บ้า
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวก็อย่ามามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งตีแรง
ยังเนี่ยยางกูยังตอนหนึ่งพอได้ปากครัว
ตอนเดียวปากครัวรอด
ครัวมันโอ้ไปที่ต้นยางลังวัน ทำไมตอนนั้นครัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางปากครัว
พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าเย็นนี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่แก่เลยผมนะ
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยเมาปานนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา ไม่เลย เราเลย กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่เล็กไม่ใช่เมาปานนี้ใช่กับโยเมาครัน
กูเสียใจเลย
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเด็ก
ซอยอ่ะที่เจ็บ
มันโยนกูลงอบต พ่อกูลงแล้วไม่ใหญ่ก็ใจ แหละ
มึง โอ้
มันแหละ